วันนี้ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คือมีการรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการนะครับ ทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอด้วยระบบ ONLINE นะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับ ซึ่งตอนนี้ก็สมัครไปทั้งสิ้น ข้อมูลณวันที่ หก กันยายนนะครับ สองร้อยสาม นายนะครับ โดยข้อมูลณวันที่ หก กันยายนนี้นะครับ กองทัพไทยนะครับ เปิดรับ หกสิบ นาย สมัครแล้ว หนึ่ง นายนะครับ กองทัพบกเปิดรับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นาย รับสมัครแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นาย กองทัพอากาศนะครับ เปิดรับสมัคร เก้าสิบ นาย สมัครแล้ว สาม นาย กองทัพเรือเปิดรับ หนึ่งพัน นาย สมัครแล้ว ห้า นายนะครับ โดยน้องๆที่เข้าไปนะครับ ก็จะได้รับการฝึกลักษณะทางทหารนะครับ ฝึกการใช้อาวุธนะครับ แล้วก็ฝึกความเป็นผู้นำนะครับ อีกทั้งได้รับนะครับ การฝึกวิชาชีพนะครับ ด้านต่างๆนะครับ แล้วก็การเข้าศึกษานะครับ ถ้าน้องที่จบมสามนะครับ ก็จะได้เรียนจนจบมหกนะครับ ถ้าใครจบปหกนะครับ ก็จะได้เรียนให้ได้วุฒิมสามนะครับ ถ้าใครจะสอบสมัครสอบต่อนะครับ มีวุฒิการศึกษามหกก็สมัคร สอบนักเรียนนายสิบทหารบกได้นะครับ ซึ่งนะครับอัตราเปอร์เซ็นต์ การติดเข้าไปเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ มีอยู่ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆปีก็จะรับ น้องๆทั้งสิ้นประมาณ สองพันสองร้อย นายนะครับ ซึ่งน้องพลทหารก็จะได้โควต้าอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นายนะครับ ซึ่งคู่แข่งก็จะเป็นเฉพาะน้องพลทหารนะครับ แล้วจะมีโควต้าสำหรับน้องที่เป็นพลทหารที่สมัคร ONLINE มานะครับ ก็จะแยกประเภทต่างหาก นะครับ ซึ่งอัตราส่วนในการที่จะรับเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกของ สายนี้หรือแก๊ง ONLINE เนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะสูงกว่าใครครับ ทางนี้ก็สามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช นะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้นะครับ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสำหรับกองทัพอากาศก็จะอยู่ที่ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ